ตะเว็นกำลังสิตกทุกคนเอ้ย ตะเว็นแดง มาอยู่ได้ทุกคนเอ้ยนะ ไข่มันนะ นี่ อยู่ตามธรรมชาติ แล้วจังปง สบายดีทุกคน สบายดีตอนแลงๆ มื้อนี้กลับมาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำอีกแล้ว มื้อนี้ละน้อยก็ออกมานาทุกคนเอ้ย ออกมาล่ามควายกินหญ้า บ่ได้ไปซิเลอ บ่ได้ไปลิ้นทางเลอ มื้อเช้านี้บ่าวทอนกับสาวเอก็ชวนไปลิ้นนำ แต่ละน้อยบ่ได้ไป มื้อเช้านี้นะ เฮาไปไฮ่ เฮาไปเฝ้าสวนกะล่นมันต้น มันต้นเฮาก็ยังบ่ทันกู้ กู้มื้อนี้ละทุกคนเอ้ย เว้าข่าวกับบ่าวดิ่งอยู่กู้ซะพอละน้อย ละน้อยละออกมานา ออกมาล่ามควายกินหญ้าอยู่นา วัดวาก็บ่ได้เข้าทุกคนเอ้ย ปีนี้นะ บาป เข้าวัดเข้าวาบ่ได้ ปกติถ้าละน้อยบ่ได้เป็นพีเดอกะไปวัดทุกคนเอ้ย ยามปีใหม่มานะ ตอนกลางเว็นก็บ่ได้ไปลิ้นทางเลอ บ่ได้ไปลิ้นนำซิเลยดอก ไปวัดไปสรงพระตอนเที่ยงกับตอนแลงมาแบบนี้ก็ประมาณ 3 โมง 15 โมง 16 โมงนะทุกคน ประมาณตอนแลงๆ แบบนี้นะ มีการแห่ต้นดอกไม้บูชาพระ มื้อนี้ก็เขาน้าสาวละน้อยลง เขาสาวตุลาลง แต่ละน้อยก็บ่ได้ลงทุกคนเอ้ย อยากไปอยู่ แต่ว่าไปบ่ได้นะ มื้อนี้กะวันที่ 15 เป็นมื้อที่สองก็ว่าแม่นทุกคนเอ้ย มื้อวานนี้กะกลางเว็นละน้อยก็บ่ได้ไป ไปลิ้นนำ มื้อนี้ก็บ่ได้ไป ออกมานา คืนนี้กะกินเท่าเมื่อคืนนี้ล่ะทุกคนเอ้ย กินข้าวสามัคคีกับหมู่หั่น เสียงกลองปึ้งปึ้งอยู่วัดพุ้นทุกคนเอ้ย เจ้าเริ่มเลย ซ้ำเริ่มไปแห่ต้นดอกไม้เลย แล้วแลทุกคนเอ้ย ปีนี้นะบุญบ่หลาย หาวัดหาวาบ่ได้ ปีหน้าปีในพุ้นละ ถ้าบุญมีก็จะได้ไปทุกคนเอ้ย นี่เฮาจะบ่ได้ผูกนะทุกคนเอ้ย แกะเอาตะลักก่อน แกะตะลักละล่ามเพิ่น เขาหากินตามอันนี้แหละ หาหากินตามฮ่มตามเงา แดดแต่มื้อนี้นะ เมื่อวานนี้พาก็คือฝนสิตกนี่ครึ้มคือ มื้อนี้มาละแดด กกขอกะถ่ายใบและงามเลยทุกคนเอ้ยนะ ใบเขียวคุ้มอยู่ แต่บ่เป็นมะปีนี้นะ บางปีนะเป็นดกดก มะขอกกนี่นะ ไปบนชอดๆ อยู่แต่ว่าเราพอตัวนั้นก็ควายเอา ได้แต่เหลียวเบิ่งทุกคนเอ้ย เสียงลำลองลำเลิงอยู่วัด ບັນຍາກາດຍາມຄ່ຳໆແລງໆ ແຕ່ແດດຍັງກ້າຢູ່ ເພາະວ່າມື້ນີ້ແດດແຮງ. ໝາກລຳໄຍເຮົາກະເປັນບໍ່ດົກທຸກຄົນເອີຍ ປີນີ້ນະ ແຕ່ຊິຈັບຫຼືບໍ່ນີ້ກະຫັ້ນນະ ຫາກະເປັນໝາກນ້ອຍໆຊ່ຳນີ້ ບໍ່ທັນເຍີ. ມີປີໜຶ່ງທຸກຄົນ ດົກດົກຈົນກິນບໍ່ໄຫວນະ. ບໍ່ເຮີເຂົາເຈົ້າເຜີກາຍມາແຖວນີ້ກໍເຮີເຂົາເຈົ້າເອົາທຸກຄົນເອີຍ ມັນເປັນດົກປີນັ້ນນະ. ລຳໄຍຢູ່ນາເຮົານະ ແຊບໄດ໋ ໝາກລຳໄຍກົກນີ້ນະ ຫວານໆ. ຍັງຫາກະເປັນກະຕ້ອມ ຍັງໝາກນ້ອຍໆຢູ່. ຫາກບໍ່ສົ້ມທຸກຄົນ ນີ້ ແລ້ວຈະເອົາກະຕ່າມາແຫຍ່ເບິ່ງຊິໄຂ່ຢູ່ບໍ່ນໍນີ້. ຫາກບໍ່ໄດ້ເຍີໄປເລີຍ ແຕ່ກ່ອນຈະເອົາກະຕ່າມາແຫຍ່ເບິ່ງທຸກຄົນເດີນະ. ຢູ່ໃຕ້ຮົ່ມມະຂໍເນາະທຸກຄົນ ໃຕ້ຕົ້ນຮົ່ມມະຂໍທີ່ເຄີຍສັນຍາຕອນນັ້ນລະ ແຕ່ບໍ່ມີສັນຍາລະເດີທຸກຄົນ. Larnoy ກໍບໍ່ໄດ້ຖອນສັນຍາແລ້ວ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ. ຮ້ອນເຢັນນະທຸກຄົນ ນັ່ງຢູ່ຮົ່ມນີ້ນະ ຮົ່ມຄັກ ຂຽວງາມຄັກ ຕົ້ນມະຂໍກະຂຽວໆ. ອັນນີ້ຈະແມ່ນຕົ້ນມະງຽວ ມະງຽວກໍເປັນດົກດົກລະປີນີ້ນະ ສ່ຳຊິກິນຫັ້ນນະ. ມະງຽວນະເປັນໂງນຢູ່ ທັນໄດ້ສຸກທຸກຄົນຫັ້ນນະ ມະງຽວ ກ້ອງກໍບໍ່ແຈ້ງ.
นี่ต้นมะขอเขียวคัก ต้นไม้ก็เริ่มป่งใบเลย ต้นพีเลยกะ นี่ ต้นมะขอก็เขียวงาม เสียงโกงอยู่วัด เขาเจ้าแห่ต้นดอกไม้นะทุกคน เกเกอยู่ โมนเด้ทุกคน เสียงเขาเจ้าแห่ต้นดอกไม้นะ เสียงโกงบึมบึมบึมอยู่ เอามาแหย่เบิ่งมดส้มก่อน ไข่บ่น้อ ลองเบิ่งทุกคน โอ้ มีแต่แม่มัน สิได้สะไข่มัน บ่มีไข่ซ้ำทุกคน มีแต่แม่มัน เออ นะ ไข่มันก็มีอยู่ อ้อ เห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคน ไข่มัน คอยเอา คอยให้มันลงมา อ้อ เห็นแล้ว <laughs> นะทุกคน ไข่มัน อ้อ อย่าเห็นแล้ว อย่าเห็นแล้ว โอ้ มาส้ม ส้ม มาส้ม โอ้ ไฟขึ้นเลย โอ้ มาส้มขอ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไข่มาส้ม มันส้มครบทุกคน หลุมเสืออยู่บ่อนแปดนะกะ กะเสือว่าอยู่บ่อนหก เดี๋ยวนะ ผู้กระต่าเฮากะ มันเฮได้ มันบ่เฮากระต่าปอกแป๊กปอกแป๊กลงกี่ดีนะ น่ะ ไข่โคอยู่ใด มันบ่เฮากระต่าเฮานะ นะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่ง ได้บ่ ส้มมานี่ มาส้มครบ นี่ มาอยู่ได้ทุกคนเอ้ยนะไข่มันนะนี่ นะ ไข่มาชมเขาก็ได้บ่หลายไปเลยทุกคนเอ้ย หักนะปลาหางเสียแง่เบิ่งนะ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งแถวกงบางเงี้ยวนั่นอีกสิมีหรือบ่ได้หางมัน ตอนนี้กาคำได้แล้วทุกคนเอ้ยจะน้อยจะผูกควาย ตะเวนเคยจะตกละ หาแยงมะโมงก่อนสะอ่อนทุกคน หาแยงมะโมงงามสะอ่อนสะอ่อนหน่อยนะ อยู่เหินหันกะแย่งเช้าแย่งแรง ควายกิน มันโยนลงมาควายถึงนะควายกินข้าวหลามเมื่อเรือเฮาบ่ลามใช่แค่นี้เฮาเขาโตะนะมาเลย บอกข่าวได้เอาไม้ค้ำขึ้นกกนี่กะ เริ่มเยอะแล้วนะนี่ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น เป็นคู่กก นี่ในกกตัวนั้นกกนั้นผัดควายฉี่มันเตะกกมันเตะมันแหงมันรูนมันเลิกเดี๋ยวบ่เป็น ตัวนี้แล้วมันโยดลงมานะเอาไม้ค้ำขึ้น ฟ้านี่ก็เป็นแต่ฟ้านั้นกกนะ อันนี้ก็ได้ค้ำขึ้น โหนึงกระโดกแล้วสูงๆนะ มาเตาหากับโหยแล้วทุกคนเออมดโชกไรอยู่หน้าอย่างแต่อยู่เหินฮั่น อยู่เหินฮั่นกะ บ่ได้เป็นหลายเป็นได้สองสามารถ หน้ากุกนี่นะ มันบ่เป็น เสือจะคักแล้วเป็นกุกอันควายเฮ็ดแต่มันทุกคนเออนะ ควายสูงนั่นน่ะควายปีเลวนี่ ควายเฮาควายกับเจ้า บ่ได้มาโถโหสลูให้ควายเฮามาละมุนเมิดกงไม้นะ ยาวแรงแบบนี้เลย ยามปล่อยโง่ปล่อยควายโหเฮาบ่ดีโหควายเฮามา กกนี่คือกันเลยอันควายผู้เจ้าหันก็กินนี่นี่สิเห็นนี่นะ ควายน้อยกินอันนี้ กก กูสิคันพายกกนั่นก็เป็นแต่บ่โดกกนี่นะ พอปุได้มะม่วง มันเป็นไว้ กกนั้น มานี่ทางปุ่นก็มีอยู่ทางปุ่น เลาะแย่งเบิ่งทุกคนเอ้ยสะอ่อนมันงาม ยามน้ำเต็มหนองเจอบรรยากาศงามอยู่ทุกคนเลย นี่สิแห้งแล้งแล้วดินเตะเหือบสลานอยู่ ไก่ก่อน ไก่อยู่หน้าก็บ่ได้หลายไปเลย อยู่ตามธรรมชาติทุกคน เฮาบ่ได้อยู่นำ แล้วกินกา กินไก่น้อยกะนะ ยังแม่เดียวเลย กุ๊ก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  ส่วนหลายมีแต่เกือตอนเช้า ตอนแลงบ่ได้ค่อยเกือดอกทุกคน เกือตอนเช้าแล้วตอนแลง เกือตอนแลงก็แล้วตอนเช้า เกือเทื่อนึงมื้อนึง แล้วก็เอาเฟืองให้ ทอกินทอหญ้าหันบ่อิ่ม ไป เมือบัดนี้ทุกคน ค่ำละ เฮาขี่รถจักรออกมา มื้อนี้ ละน้อยนะห้อยไข่มาส้มมื้อนี้ทุกคน คิดว่าแม่มันสิบ่คาบไปนะ ยุ่ยๆ อยู่มันคาบไปนะ เอามาเอ็ดฮังอยู่แต่พี้นะทุกคน นะ ไข่มาส้มนะ เอาขึ้นเด้อพี้ โอ้ บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ได้ เดี๋ยวปิดเอาก่อนทุกคน หน้ามันเอาหุ่นนะ หาแม่ยุ่ย ไข่มาส้มเฮานะ เสิร์ชถุงยางเมือทุกคนเอ้ย กะต่ามันมีแต่มาส้ม เฮาบ่ได้เอาเมือ ถุงยางมัดเมือ เอามาส้มพอ มาเฮือนละ อันนี้นะ มันก็มาแต่ไปฮื้อทุกคนเอ้ย ไปฮื้อเอาไปตากอยู่พู้นสวนพู้น แต่แดดมันแห้งนี่แหละ แต่ทันได้แห้งคัก หวายแห้งนะสาวตะ มันจะมานึ่งข้าวก่อนบัดนี้นะ ข้าวก็บ่ทันนึ่ง ค่ำละ เพราะว่าน้าสาวก็ไปกู้มันซอยพ่อละน้อย บ่ขาวบ่ดิ่งก็อยู่แต่ไฮ่อยู่แต่สวนเพิ่นหมดทุกคนเอ้ย เลยนึ่งข้าวค่ำนะ บางมื้อก็ค่ำแบบนี้เด้ บ่ลือเฮาบ่ว่างวิการหลายก็ค่ำนึ่งข้าวนะ มาดังไฟก่อน ค้างหม้อข้าวไว้แล้ว แล้วก็สิเอาโคมเฮาไปส่งเขาพ่อก่อน บ่ได้ถือโคมเฮาเลย เฮาโคมมาต้นอยู่สวนพุ้นกะ กำลังว่าสิเอาโคมเฮาเพ้อออกมาละ โอ้ เต็มรถ จักเป่าลิง 27 เป่า โอ้ เอาขาวมาตำหลัง เฮาบ่ได้เอาโคมเฮา งมยิบละเป่ามันต้นกะ เดี๋ยวมาเอาผักหอมก่อน เอาผักหอมเพิ่นไปก้อยไข่มดแดง น้ำเต้าให้มัน
หล้าน้อยจะพากย์เสียงเอาเด้อทุกคน เพราะว่าโทรศัพท์ลำโพงตายอีกข้างหนึ่งแล้วบ่ได้ยินเสียง เอามันเอามาแล้วก็บ่น้อยเอาไว้ตารางเฮือนนี่ทุกคนเอ้ย เขาเจ้าปิดร้านแต่วันที่ 10 พู้น หลังสงกรานต์พู้นแหละเขาเจ้าจั่งเปิดอีกบัดนี้
มาแต่หน้ามืด นี่บักส้มเฮา กิ้วแม่มันออกมัน
เฮาเลอะเบอไม้เอาหมดแล้ว เฮาสิมากิ้วก่อนบัดนี้นะ กิ้วแม่มันออก เอาฝ้ายขาวกิ้ว เฮาเลอะใบไม้ออกแล้วก็จะมากิ้วก่อน เอาฝ้ายขาวกิ้วแม่มันออก น้อยๆ หนึ่งมดส้มมากะ เพราะว่ามันบ่มีแถวนาน้อยนะ มดส้มมันอึดทุกคนเอ้ย
แม่มันนะ เอาไว้เชื่อต้มปลา
เฮากิ้วแม่มดส้มออกแล้วแล้ว เป็นแม่ดำแล้วทุกคนเอ้ย เพราะว่ามันล่าแล้วเป็นนาง แล้วก็แม่มดส้มก็เป็นแม่สีดำนี่
ไข่มาส้มเฮาบ่ลงบ่หลายทุกคน พอได้กิน ก้อยเอา จะแซ่บบ่ทุกคน นี่
บัดนี้ Larnoy ก็สิไปอาบน้ำก่อนทุกคนเอ้ย น้าสาวเฮ็ดกินต่อ เฮ็ดกินแกงหน่อเหล้าเสื้อกระดูกหมู มาแต่อาบน้ำแล้วก็น้าสาวกำลังแกงอยู่ทุกคนเอ้ย เสื้อข้าวบือละ หน่อเหล้าก็งามงาม น้าสาวไปหามื้อเว้นนี่
ปอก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 แล้วทุกคน สุดแซ่บเลยทุกคน แกงนางเหล่า แกงนางเหล่าเสื้อกระดูกหมู เสื้อสะแงะไห หอมซอยๆ หน่อเหล่าอ่อนๆ โอ้ ไอ้โพยเลยทุกคน มาเด้อทุกคน กินข้าวแลงนำกัน มีแกงนองเหล้า เสื้อกระดูกหมู แล้วกะก้อยไข่มาส้ม แซ่บๆ
เนี่ย เข้า
เออ ย้อนว่าติดนี่มันอันนั้น ฟ้อนหลายแล้วบ่เยอะเขาบ่
มันสิว่าจังไงจัง
คือว่า เออ เฮาตัดมาอ่อนอยู่ มาแล้วน่ะ มันแก่เนาะ ใบไว้
ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ ทุกคน นี่ แกงหน่อเหล้าก็แซ่บ
กินข้าวแล้ว แล้วกะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า